สวัสดีครับ มาดู รถตัดเล็กตัดใส่รถหกล้อ130แรง ตัดโดย รถตัด Case A4000 อันนี้ก็เต็มไปแล้วนะครับผม 360 ตัดได้สบายสบาย อ้อยก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ร่องก็ไม่ค่อยได้เตรียมรถตัดเท่าไหร่ ก็พอใช้ได้ ก็ไป ได้แบบนิ่มๆนะครับ สู้อ้อยสวยได้สบาย ดูการทำงานของ A4000 กับ 6 ล้อ อีซู 130 แรง ดูการกินอ้อยนะครับ ก็ ค่อนข้างจะกินได้ดีนะครับผมไม่ติดขัด ก็ นะครับ อันนี้ก็คือ ผู้จัดการฟาร์มครับ เสียถา ถือว่าใช้ได้นะครับกินอ้อยครับ เสียนก็จะมี หากเนี่ย
นั่นไง
เกิดจาก อุ้มหลายกินหลายว่าท่านว่าเพิ่นว่า
ลายกินหลายสภาพเลี้ยงดี หอมร้อยหัวมวน
ครับ
สภาพเลี้ยงดี ทั้งหมู
เลี้ยงดี เลี้ยงดูปูเสียนะเพิ่นว่า เพิ่นยันรถตัด
สภาพเลี้ยงดีก็เก็บให้เพื่อนดีแน่
นี่ครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บอ้อยซอยก่อนนะครับ เก็บแล้วก็ที่แบก ไปเทครับปกติก็แบกใส่กระเพาะ <laughs> รถตัด <laughs> ไม่นี่ เฝ้าครับเฝ้า พอดีเขามีแผนง่ายแปลง เก็บครับเก็บอันใด ซอยเก็บได้ก็ซอย เท่าไรไปครับผม <laughs> นี่ฮะ